สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2564 นะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ โอ้ไพ่ใบแรก The Hermit นะคะ แสดงว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกับใครนะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับใคร ไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรกับใครนะคะ ในช่วงนี้นะ เหมือนกับว่า ปลีกวิเวก ทำงานก็ทำงานคนเดียว คุยก็คุยกับตัวเอง พูดกับตัวเองอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนตอนนี้ดิฉันก็พูดอยู่คนเดียวนะ <laughs> ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า บางครั้งนะคะ นี่ชัดเลย จะเห็นได้ว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ รู้สึกเหมือนกับว่า การอยู่คนเดียวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองนะคะ ไม่เจอใคร ไม่พบปะสังสรรค์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะคิดอยู่แล้วว่า ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองนะ สุขภาพตัวเองสำคัญ สำคัญกว่าที่จะต้องไปเผชิญ กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ คือเนื่องจากว่าสภาวะการมันเป็นแบบนี้นะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะรู้สึกแบบนี้นะ เพราะอะไร เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ช่างเมาส์ช่างมอยไง เมาส์มอยเก่ง เป็นคนที่แบบเข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่แบบ ชอบพูดชอบคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเก่งอย่างเงี้ย บางครั้งอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องแบบทำงานกับคนเยอะๆนะ ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่า ต้องหยุดทุกอย่าง หยุดทุกอย่างเลย บางทีนะคะ บางทีนะ อาจจะหมายถึงชาว ราศีสิงห์บางท่านนี่อาจจะป่วยแล้วก็ได้ ก็เลยต้องมากักตัวเองไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ ต้องพูดจากับคนเยอะๆ มันก็มีโอกาสสูงที่คุณจะติดเชื้อ ถูกไหมคะ ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์บางท่านได้ติดเชื้อไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงที่แบบ ต้องกักตัวเองอ่ะ ต้องไม่สุงสิงกับใครนะคะ จนกว่าจะ หายดี <laughs> จนกว่าคุณจะหายอ่ะ นะ ก็บางคนนะคะ ในช่วงนี้บางคนก็ อาจจะ มีค่าใช้จ่าย เยอะแยะ นะคะ แล้วก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วยนะ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนนะคะ จริงๆแล้วคุณควรจะต้องได้รับเงินชดเชยไง แต่ไม่ได้ แต่คุณไม่ได้อะ อันนี้คือมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คือจริงๆแล้วควรจะได้เงินไง ควรจะได้เงินก้อนด้วย แต่ว่าไม่ได้ไง ก็อย่างที่บอกว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับหมอเขาจะเขียนว่า คุณ <laughs> เกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่เกี่ยวกับวัคซีน ใช่ไหมคะ นั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า ต้องอยู่ตัวคนเดียว ทำงานคนเดียว พูดกับตัวเอง คุยกับตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพให้เยอะนะคะ ทำไมไพ่มันถึงชี้ว่าป่วยจังเลย <laughs> ไม่เข้าใจ นะ แต่เอาเป็นว่าคือในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่มีความสุข มันไม่มีความสุข ไม่มีความสุขแล้วมันเกี่ยวเรื่องเงินด้วยนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงาน มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าช่วงนี้คุณจะ ชีวิตคุณเปลี่ยนอะ ชีวิตคุณมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม พอชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิม การวิถีชีวิตที่เคยปีมาเนี่ยคือแบบเปลี่ยนไปหมดเลย นะคะ บางครั้งอยากจะทำอย่างนึงแต่มันทำไม่ได้ การจะไปเจอคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยาก คุยกับคนอื่นก็ยาก เพราะกลัวว่ามันจะเนี่ยแพร่เชื้ออะไรไปอย่างเงี้ย ในช่วงนี้ก็เลยแบบ อยู่แบบเงียบๆเหงาๆคนเดียวไปก่อนนะจ๊ะ เรื่องค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยจะต้องมีเรื่อง ที่เราต้องจ่ายเงินก้อนเยอะๆอะ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่ได้ตังค์มากกว่า <laughs> นะคือเอาเป็นว่าเหมือนกับคุณจะไม่ได้ตังค์มากกว่า รู้สึกอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เงิน คือถามว่ามันเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคไหมก็ มีนะ คืออาจจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคที่คิดว่าจะได้แต่มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คืออะไรก็ตามที่ คุณคิดว่าคุณจะได้คุณจะไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสจะได้นะ จะไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่านะตอนนี้คือ อาจจะยัง อาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังละกันนะคะ เราก็มองในแง่บวกเข้าไว้ว่ามันก็โอเค อาจจะไม่ได้เท่านี้แต่อาจจะได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะได้เงินปลอบขวัญเงินชดเชยอะไรประมาณนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่ ได้ก้อนเล็ก ประมาณนั้นนะ ทีนี้เนี่ย การได้สามถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า คุณเองอาจจะต้องเริ่ม แบ่งเบาอะภาระ คือ หมายความว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่เป็นแรงงานหลัก ในบ้านที่จะต้องแบบหาเงินเข้าบ้านอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องแบบให้คนอื่นช่วยแบ่งเบาภาระ พวกเนี้ย หรืออาจจะต้องมีคนมาช่วยคุณนะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนว่า คุณน่าจะป่วยอะ <laughs> แล้วจากที่คุณเคยเป็นคนเป็นเดอะแบกเนี้ย คุณแบกไม่ได้แล้ว เงินก็ไม่ได้ งานก็ไม่ได้ กลายเป็นว่าอาจจะต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยรวมไปถึงสมาชิกภายในครอบครัวคุณด้วยนะ ลูกเด็กเล็กแดงต้องช่วยๆกันทำงานน้อยง่ายช่วยๆกันทำงาน แบ่งเบาภาระไป นะคะ จนกว่าคุณจะหายดี นะ หรืออาจจะหมายถึง ในช่วงนี้เนี่ย อีกกรณีนึงนะคะ คือในช่วงนี้นี่คือแบบ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นมาก็ได้ คุณอาจจะกำลังจะมีลูก นะคะ นี่อีกกรณีนึงนะคะ คุณอาจจะต้องทำงานมากขึ้น จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คือมองในแง่คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณแบบพยายามกันมานานแล้วนะ ว่าอยากจะมีลูกแล้วสุดท้ายก็ได้ แต่ว่าในช่วงนี้มันก็กลายเป็นภาระไง นะคะ การตั้งท้องในช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สวยงาม แต่ว่า มันอาจจะนำพามาซึ่งความยากลำบากในการใช้ชีวิตในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ คือมันเป็นเรื่องที่ดีอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่คุณควรจะ celebrate มันเป็นเรื่องที่คุณควรจะดีใจอะใช่ไหมเพราะว่าคุณพยายามมานานแล้วไง แต่มันกลายเป็นว่า <laughs> คือมันไม่ใช่สภาวะการเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเยอะนะคะ คนท้องเงี้ยต้องดูแลตัวเองให้ดีมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เข้ามานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ต้องจัดสรรปันส่วนนี้ให้ดีๆแล้วกันนะคะ เรื่องรายรับรายจ่ายพยายาม balance นะคะ อันไหนที่สามารถที่จะหาเงินเพิ่มมาได้ก็ทำ นะคะทำให้มันแบบหลายๆช่องทางอะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เนี่ยในอนาคตเราเริ่มมีค่าใช้จ่ายที่รอเราอยู่นะ เนี่ยเลี้ยงลูก คือมันให้ความรู้สึกเหมือนมีลูกอะ คุณมีลูกอะคุณได้ลูกอะ อาจจะเป็นลูกสาวด้วยซ้ำไปนะคะ แต่แน่นอนว่ามันมาพร้อมกับความ มันมาพร้อมกับภาระแล้วก็ความรับผิดชอบที่เยอะขึ้น นะคะ ก็ต้องหาเงินเข้าบ้านให้มากขึ้นด้วยนะ ทีนี้เด็กๆเองก็ต้องดูแลด้วยนะคะ ในช่วงนี้คนที่แบบว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งคือแม่ลูกอ่อน คืออาจจะยังไม่คลอดก็ได้นะตรงนี้ ต้องระวังนะ <laughs> คนท้องต้องระวังนะคะ ย้ำนะ ต้องระวังให้มากๆ คนที่มีลูกตัวเล็กๆลูกวัยรุ่นเนี้ยก็ต้องแบบ ดูแลกันให้ดีนะคะ บางครั้งเนี่ยต้องกวดขันต้องแบบ ต้องพูดกันเยอะๆต้องพยายามเน้นต้องพยายามย้ำว่าจะต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้ป้องกันตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้อง พยายามอะนะในช่วงนี้ต้องดูแลกันให้มากๆนะ ทีนี้ในเรื่องงานเนี่ยเรื่องงานก็เหมือนกันเหมือนกับว่าในช่วงนี้การทำงานของคุณก็อาจจะเป็นประเภทแบบ ใช้เดี่ยวเป็นงานที่แบบ ถ้าเกิดว่าต้องเป็นงานที่ต้องเจรจาเยอะๆคุยเยอะๆเงี้ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนวิธีในการคุยซึ่งมันอาจจะลำบากบ้างแต่ว่ามันก็ปลอดภัยไง อาจจะคุยทางโทรศัพท์คุยผ่านแอปพลิเคชันคุยผ่านโซเชียลส่วนสั่งงานมัน หรือเพิ่มแบบ video conference อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันลำบากอะเอาง่ายๆมันลำบากทำงานยากแต่ว่ามันปลอดภัยเป็นวิธีการที่ปลอดภัยในช่วงนี้นะคะคืออย่างน้อยๆการได้ The Hermit นะ <laughs> บอกไปเลยว่า คืออย่างน้อยๆคือต้องพยายามทำงานแบบ คนเดียวอะแยกตัวกันอะคือจะต้องไม่รวมกันแน่ๆนะคะในช่วงนี้นะ ถามว่าได้เงินดีไหม ก็ดีอยู่นะเรื่องของการเงินก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องเงินชดเชยอาจจะไม่ ได้อย่างที่คิดเอาง่ายๆนะ บางคนอาจจะเลิกจ้างงานก็ได้นะอันนี้มันก็มีโอกาสที่ถูกเลิกจ้างเงี้ยโอกาสสูงมากนะคะ สำหรับบางคนนะคะในอนาคต อาจจะมีนะถ้าเลิกจ้างแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเลิกไปเนี่ยคุณก็ยังได้โอกาสใหม่ๆไงเพราะนั้นมันก็ ไม่ได้แย่ซะทีเดียวอะมันก็เลย <laughs> ก้ำกึ่งกึ่งไงมันเหมือนจะแย่แต่มันก็จะมีอันอื่นมา support ไอ้นี่เหมือนเรื่องนี้มันจะไม่ดีแต่ก็มีอีกเรื่องนึงมาคอย support อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ชีวิตโดยรวมนี่ยังไม่ถึงกับ ย่ำแย่ซะทีเดียวนะคะคือยังมีทางออกที่ดีๆรออยู่นะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ที่แน่ๆคือต้องดูแลกันใส่ใจกันนะคะ อะไรที่ควรทำก็คือต้องทำนะแล้วต้องมีความมีระเบียบวินัยอะ เข้มงวดตัวเองให้มากๆนะคะ เข้มงวดกับสมาชิกให้มากๆ ดูแลตัวเองให้เยอะนะคะ ในช่วงนี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหตุที่มันไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้อะเสมอๆนะ เราต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะเกณนะคะ จะทำอะไรก็ คิดให้มากๆนะ <laughs> ไม่รู้จะเตือนอะไรก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ